วันนี้เราจะว่ากันถึงเรื่องโยง โยงอะไร โยงกิ่งทุเรียน โยงอย่างไรไปดูกันครับ ระยะของทุเรียนนะครับที่เราจะทำการโยงกิ่งได้นะครับก็คือระยะที่เราสะสมอาหารใกล้เสร็จแล้วนะครับ คือการสะสมอาหารเพื่อการมีดอกนะครับ การสะสมอาหารเพื่อการมีดอกเราจะใช้ธาตุอาหารตัวกลางสูงตัวหลังสูงนะครับเพื่อให้ทุเรียนมีใบสีเขียวเข้มและมีอัตราการเดินของใบอ่อนน้อยลงนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นเพียงดอก มากกว่าใบอ่อนนะครับแต่ว่าก็มีใบอ่อนด้วยนะครับซึ่งระยะนี้นะครับจะเป็นระยะที่เราแต่งแขนงเสร็จแล้วนะครับ โดยธรรมชาตินะครับแต่งแขนงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ ถ้าอากาศได้มีการจัดการที่ดีเนี่ย ตาดอกก็จะเริ่มเดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ตาดอกเดินแล้วพัฒนาเป็นดอกและเป็นผลนะครับ ถ้าเราต้องการไว้ผลผลผลิตเยอะนะครับ แล้วไม่ได้มีการจัดการรองรับเอาไว้นะครับ อาจจะทำให้กิ่งมีอาการกิ่งฉีกรากคอนนะครับแล้วก็หลังจากที่ตัดผลผลิตเนี่ยมีอาการต้นโทรมฟื้นต้นช้านะครับ วันนี้เราคุยถึงเรื่องการโยงกิ่งนะครับการโยงเนี่ยนะครับ จะลดอาการกิ่งฉีกนะครับกิ่งเดาะกิ่งร้าวนะครับแล้วก็รากคอนนะครับช่วยระบบรากดีนะครับช่วยให้อัตราการขยายผลนะครับขยายตัวได้ดีแล้วก็สามารถ ไว้ปริมาณของผลผลิตเนี่ยไว้ได้ค่อนข้างมากนะครับเต็มกำลังของต้นนะครับก็จะทำให้เราได้ผลผลิตเยอะแต่ก็จะมีขั้นตอนการจัดการที่ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็เป็นต้นทุนที่เปลืองขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือ ต้องซื้อเชือกมาโยงนะครับแล้ววันนี้จะพาไปดูการโยงเชือกนะครับโยงเชือกว่ากิ่งไหน ที่เราเหมาะที่โยงเชือกแล้วก็วิธีการในการโยงเชือกเขาโยงกันอย่างไรนะครับ ซึ่งการโยงเชือกในวันนี้นะครับก็จะเป็นแบบฉบับของเรานะครับที่เราก็พยายามคิดค้นแล้วก็หาวิธีการขึ้นมาใช้นะครับโดยการ เล็งจากปัญหาที่ผ่านมานะครับที่เราเคยประสบนะครับพบเจอ ได้นำมาแก้ไขแล้วก็นำมาใช้ในการป้องกันโดยการโยงเชือกนะครับเพื่อลดอาการดังกล่าวที่ว่ามาข้างต้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มการโยงกิ่ง แบบตั้งแต่เริ่มผูกบริเวณกลางต้นนะครับจนถึงกิ่งที่เราจะโยงเริ่มต้นจากกิ่งนี้นะครับกิ่ง นี่ นะครับ ก็จะมีจุดพักตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็บริเวณปลายปลายสองจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะโยงบริเวณปลาย ครับ โดยการที่เราจะผูกเชือกไว้ตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงกลางลำต้นแล้วก็ โยงไปที่กิ่งนั้นนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะ คล้องคล้องเชือกนะครับไปที่บริเวณกลางของลำต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ไขว้อย่างเงี้ยครับอะไรครับ เราจะวนแบบนี้ประมาณสามรอบนะครับ สามถึงสี่รอบ เพื่อให้มีเนื้อที่ในการรัดรัดเชือกนะครับ โอเคครับแล้วก็ลูดกิ่งล่าง โอเคเนี่ยฮะมัดเสร็จแล้วนะครับคือการมัดแบบนี้ จะส่งผลให้คือมันจะไม่รูดนะครับตรงนี้ มันจะไม่รูดเข้าหากันนะครับเราดึงมานี่ฮะรูดเข้าไปเนี่ยมันก็มันก็ไม่รูด โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคล้องที่บริเวณกิ่งที่เราต้องการจะยึดโยงนะครับ นี่ครับกิ่งที่เราจะยึดโยงตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดกะมาประมาณสักหนึ่งศอกนะครับหรือประมาณสักสามสิบนิ้วนะครับ เสร็จแล้วก็โค้งบริเวณตรงที่มุมนะครับมุม ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราโยงแบบขนานนะครับนี่ นะครับนี่เราไม่ได้โยงแบบจากจุดสูงลงมาจุดต่ำ แล้วก็พอคล้องเสร็จเราก็ดึงเข้ามาประมาณสักครึ่งครึ่งคืบนะครับอ่าโอเคครับ เสร็จแล้วก็จะหมุนนะครับนี่ หมุนประมาณสามรอบ สามถึงสี่รอบนะครับอ่า การหมุนนี้เพื่อป้องกันการเลื่อนของเชือกนะครับ ถ้าเชือกเลื่อนเนี่ยมันก็จะไปคล้องมันก็จะไปรัดอยู่บริเวณที่กิ่งที่เรา จะคล้องนะครับก็จะส่งผลให้กิ่ง เหมือนกับว่าเป็นรอยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับสำหรับการ โยงเชือกจากลำต้นมาตรง กิ่งที่เราจะต้องการโยงเพื่อยึดนะครับลำต้น แล้วก็ไม่มีการเลื่อนเหมือนกันนะครับตรงนี้ ครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราโยงเสร็จแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าเมื่อโยงเสร็จนะครับ เราสามารถเอาเท้าเหยียบบนบริเวณนี้ได้นะครับบริเวณกิ่งตรงนี้ได้เลย ซึ่งกิ่งบริเวณโคนนี้ก็จะไม่ ไม่มีกิ่งไม่มีอาการร้าวนะครับ ค่อนข้างจะ หนาแน่นนะครับหนาแน่นพอสมควร นี่เราก็จะโยงกิ่งจากกิ่งล่างขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ เราสามารถคล้องเข้าบนกลางของลำต้นก่อนแล้วก็โยงจากข้างล่างขึ้นมาก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อโยงมาที่กลางของลำต้นก็ นี่ครับผูกเช่นเดียวกับตอนที่เราโยงกิ่งที่เราจะยึดนะครับ พันประมาณสามรอบ แล้วก็อัดแน่นๆทั้งบนและล่างนี่ก็จะไม่ หลักๆคือเราไม่ต้องการให้เชือก ขยับ เข้ามารัดบริเวณกิ่งนะครับก็คือให้มีจุดที่ว่าให้ตัวแบบนี้ ตรงนี้เป็นหนึ่งจุดนะครับอ่า แล้วก็ตรงนี้ นี่นะครับเป็นหนึ่งจุด แล้วก็ระหว่างจุดนี้นะครับ เลื่อยมาถึงจุดนี้ จะมีกิ่งกลางนะครับกิ่งกลางขึ้นมา กิ่งกลางตรงนี้นะครับ จะเป็นกิ่งที่เราสามารถโยง จากจุดนี้ฮะ จุดนี้ลงไปข้างล่างตรงนี้ได้หนึ่งจุดนะครับ เวลาที่ที่มีดอก แล้วก็โยงจากตรงนี้นะครับ โยงมาที่ตรงกิ่งล่างตรงนี้หนึ่งจุดได้โดยการใช้เชือกฟางนะครับ กรณีที่ติดดอกหรือไม่ก็มีผลผลิตที่อยู่บริเวณกิ่งล่างนะครับและต้องการเอาไว้ แล้วก็กิ่งนี้นะครับก็สามารถ ใช้เชือกฟางโยงจากจุดนี้นะ ขึ้นมาลังข้างบนได้ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับจะทำให้เราประหยัดเชือกฟางแล้วก็ ไม่ต้องใช้เชือกฟางมากซึ่งจะทำให้เกะกะนะครับเวลาขึ้นมาทำงานไม่ว่าจะเป็นการแต่งดอก แต่งผลขนาดเล็กนะครับหรือแม้แต่การตัดผลผลิต ในช่วงที่ ขนาดของผลผลิตได้ ได้อายุที่จะต้องตัดออกแล้วนะครับ นี่ครับมองในมุมล่างแต่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดสองจุดนะครับ มากิ่งนี้ครับกิ่งนี้ ก็เป็นกิ่งที่ค่อนข้างแห้งแล้วก็มีสามารถมีดอกได้ แต่กิ่งนี้เราไม่ได้โยงเชือกเพราะว่าเขาขนาดเล็กนะครับมันจะไม่คุ้มกับเชือก แต่เราสามารถที่จะเอากิ่งนี้นะครับโยง อาจจะเป็นจากจุดนี้นะครับขึ้นไปตรงนู้นได้ นะครับโยงขึ้นไป ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับโยงขึ้นไปตรงนี้ ได้ ตรงนี้อ่า ถ้าอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับจากตรงนี้ ขึ้นไป นะครับซึ่งการโยงแบบนี้นะครับ กิ่งนี้มันก็จะไม่ไม่ดิ้นนะเต็มที่ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งซึ่งการแกว่งแค่นี้หนึ่งก็คือไม่ทำให้กิ่งฉีก นะครับ แล้วก็สองก็คือมันไม่กระเทือนถึงระบบรากนะครับ ซึ่งเมื่อไม่กระเทือนถึงระบบรากเนี่ยก็ทำให้การขยายของผลมันเร็ว นะครับรากไม่ขาดแล้วก็เวลาตัดผลผลิตเสร็จก็ ฟื้นต้นได้เร็วเหมือนทุกๆปีนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้นนี้เนี่ยตอนที่ เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะกลางปีหกห้านะครับ ได้ทำการตัดแต่งกิ่ง ที่เป็นกิ่งแน่นๆออกเยอะเลยนะครับตรงนี้ กิ่งล่างกิ่งตรงนี้แล้วก็กิ่งที่ออกตามซอกตรงนี้นะครับนี่ ตัดออกเยอะมากนะครับ แล้วก็ให้เหลือกิ่งไว้นี่ห่างประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซน นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ นี่นะครับแต่ละแต่ละจุดแต่ละจุดในการ แต่งกิ่งเนี่ยเราจะโยงให้จุดที่เหลือเนี่ยมันขนานกับพื้นนะครับข้างบน แล้วก็มี กิ่งที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างจะใหญ่เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเหลือกิ่งน้อยนะครับเราก็จะโยงกิ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยขึ้นไปนะครับ ในทุกๆจุดนี้ก็คือคาดหวังว่าจะให้มีดอกนะครับ เวลาโยงเราก็โยงตอนที่ว่าดอกเพิ่งเพิ่งจะเพียงแค่เริ่มเดินนะครับดอกเริ่มเป็นก่อนระยะไข่ปลาตาปูเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เรียกว่าถ้าเกิดแต่ละจุดนี้แล้วเกิดเราขึ้นไปเหยียบเนี่ยมันก็จะเดินเดินได้สบายอย่างนี้นะ ถ้าเราไปเหยียบตรงนี้ก็สบายนะตรงนี้เหยียบไม่มีกิ่งดอก ครับเดินได้ แต่งดอกได้แต่งผลผลิตขนาดเล็กได้แล้วก็เดินขึ้นไปตัด ผลผลิตเวลาที่เป็นผลใหญ่ได้เลยนะครับ <laughs>